สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอการเซตค่าคอมพิวเตอร์ในการใช้งานเครือข่ายไร้สายนะครับ โดยการใส่ค่า IP Address เข้าไปนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ คลิกขวาที่รูปไอคอนนะครับ แล้วก็เลือก Open Network and Sharing Center นะครับ แล้วก็เลือก Local Area Connection นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Property ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ Internet Protocol Version สี่ นะครับ ที ซี พี IP and ไอ พี วี สี่ นะครับ แล้วก็เลือก Use the following IP Address นะครับ แล้วก็ใส่ค่า IP Address เข้าไปนะครับ ผมใส่ค่าที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อย นะครับ IP Address นะครับ สามารถใส่ข้างหลังนะครับ สามารถใส่ได้ตั้งแต่ สอง ถึง สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ส่วน Subnet Mask นะครับ เราคลิกขึ้นมามันก็จะขึ้นมาให้เราเลยนะครับ แล้วก็กดโอเคเลยครับ แล้วก็โอเคอีกครับ แล้วก็ไปที่ ดี ทอ นะครับ เพื่อตรวจสอบดูค่า IP ที่เราใส่ไปมันขึ้นหรือเปล่าครับ ขึ้นนะครับ ที่เราใส่ไปคือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็กดปิดเลยครับ โค้ดไปเลยครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการตั้งค่าคอมพิวเตอร์ในการใช้งานเครือข่ายไร้สายนะครับ โดยการใส่ค่า IP Address นะครับ ขอบคุณครับ